เตาสริน นี่ครับ เตาสรินถึงนะครับ นี่เตาสรินครับ สุดยอดครับ ประมาณนี้ครับผม ไม่ได้เข้าไปดูข้างในเหมือนแต่ก่อนครับผม พอดีรีบ ต้องรีบไป ถ่ายอยู่ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตรงนี้ก็ไปถ่าย MV แถวอุบล ติดตามตลอดครับ ลูกสาวหล้า น่ารัก ตอนนี้โตขึ้นแล้ว เจอบ่อย วันที่ 16 ก็ไปเวิร์คพอยท์อีก โอ้ ขอไปครั้งหนึ่งก็ไปเจอ ไม่เคยเจอสักที ก็ขอบคุณ ขอบคุณ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง วันนี้พ่อมาสุรินทร์ มีโอกาสที่กรุงเทพฯ มาแหละ ลูกเอ้ย พอได้มีโอกาสที่กรุงเทพฯ มาแหละ เจอกัน อาจจะไปเจอที่เวิร์คพอยท์ได้ยังไงอีกทีหนึ่ง หรือว่ากันอีกทีหนึ่ง พ่อเคยไปครั้งหนึ่งก็ไม่เจอ เจอแต่บอสโจ บอสโจน่ารักมาก นิสัยดีมาก ฮักแพงกันเด้อพี่น้อง นะ ลาวเขมร มหาสารคาม ศรีสะเกษ สุรินทร์ เป็นภาคเดียวกัน ฮักแพงกันเด้อ บอสโจ ข้อยเว้าลาวได้อยู่ แต่มันบ่หลาย ข้อยเป็นคนเขมร จุงกะ แชนแนล พูดภาษาพื้นเมือง พูดภาษาพื้นเมือง จุงกะ แชนแนล ดีใจมากๆ วันนั้น โอ้ ดีใจจริง สุดๆ เลย ไม่เจอน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่เจอลูกอุ๋งอิ๋งก็ไม่เป็นไร ไม่เจอหมอนอิงไม่เป็นไร เจอบอสโจก็สุดยอดแล้ว ดีใจ เธอทำคลิปได้ทำคลิปหน่อยหนึ่ง ขออนุญาตบอสโจแล้วกันเนาะ ฮักแพงกันเด้อบอสโจ จุงกะ แชนแนล ก็ผมติดตามเยอะ หลายที่ ถ่ายรูปลูกสาวก็ถ่ายบ่อย ครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ไปเจอ ครับ มีโอกาสก็เจอ ถ้าเป็นไปแถวกรุงเทพก็ นะผมก็ ไปดูสาว ให้กำลังใจ ตบรางวัลเหมือนเดิมครับ ยังรักเหมือนเดิม อุ๋งอิง อุ๋งอิง แต่งวันนี้ก็ยังไงก็ให้พ่อมีโชคมีลาภหน่อยเด้อลูกเอ้ย พ่อจำแม่ผมจะ พ่อจะปิดรถแล้ว พ่อยังไม่มีเงินปิดรถเลยลูกเอ้ย ขอให้พ่อได้สักชุดใหญ่เนี่ยนะ พ่อจะได้ปิดรถ แล้วก็ให้แบ่งส่วนลูกสาวบ้างนะ พอมีน้อยก็ทำน้อย กฐินลูก ลูกอะพ่อก็ช่วย พ่อก็ได้มีส่วนร่วมด้วย พ่อก็ดีใจ ทำบุญผู้บริสุทธิ์ ไม่กินเหล้าเมายา นี่คือ เป็นความที่พ่อตั้งใจ พ่อไม่ดูดบุหรี่ แต่กินเหล้าก็นิดหน่อย ไม่ใช่ว่ากินแบบมันไม่รู้จัก พอกินเหล้าก็ก่อนข้าวสักกึ๊บอย่างเงี้ยแค่เนี้ย คือกินรู้จักกินว่างั้นเถอะ ประมาณนี้นะลูกสาวนะ ชุดนี้ก็บนบันดาลให้พ่อนะ ให้พ่อได้รางวัลนิดหน่อย สักชุดใหญ่เลยนะ 6006 ก็ได้ว่าไว้ เลขใดนะชุดนี้ชุดเดียว พอจะได้มีกำลังใจลูกเอ้ย ช่วงนี้ก็พ่อก็เดินทางมาที่บ้านทำธุระ นักเรียนกำลังเลิกพอดีเลย โรงเรียนตานี โรงเรียนตานีวิทยา นี่กำลังกิน กำลังเรียน กำลังนอน เด็ก นาก็เกี่ยวกันหมดแล้วครับ แห้งหมดแล้วครับ เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วครับ ฝั่งนู้น ข้าว โอ้ ยังไม่เกี่ยวก็มีครับ ยังอยู่ ยังอยู่บ้างก็มีครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เกี่ยวครับ นา ครับ เกี่ยว ครับ มานี่ครับเนี่ย ครับ ตรงนี้ก็ประมาณเวลาประมาณนี้ ข้าวยังเกี่ยวอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ โอ้ น้ำยังมีเยอะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆ ครับ มุ่งหน้าไปลำตะคอง นี่ครับ นักเรียนกำลังเลิกเลย สองแถวนักเรียนครับ สองคน สามคน ขอบคุณครับที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจลุงเด้อ สวัสดีครับ